ถ้าใจเรารู้จักหลีกไม่มีปัญญา เขาบอกว่า เวลาเกิดอะไรขึ้นมา เราจะหลบไปทางไหน เอาอะไรมาปกป้อง ถ้าธรรมชาติปกป้องก็ถ้า ไปเจออะไรเป็นสิ่งบางอย่างก็มือเนาะ ยกมือขึ้นป้องก็ปกป้อง ปิดป้อง ปกป้องกัน เขาว่ากันตัวเอง การที่สุดของมันถ้าสมมติว่า เราสร้างกรรมมายังไงยังไงก็ จะโดนอย่างหนักเนาะโดนอย่างหนัก โดนแล้วมันผ่านไปไหม โดนแล้วก็ผ่านไป เรียกว่าผ่านเกือบทุกเรื่อง ผ่านด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว เจ็บกายแล้วก็เจ็บใจ ถ้าทำร้ายร่างกายกัน ถ้าด่าก็เช่นกันนะ กายอาจจะไม่เจ็บแต่มันเจ็บใจทีนี้ ใจมันเจ็บใจมันรองรับบางสิ่งบางอย่าง ถ้ารับแบบไม่มีปัญญาทีนี้ก็ทุกข์ละทีนี้ทุกข์ละ เราคิดว่าที่เขานินทาเราอยู่นี่ที่เขาด่าเราอยู่นี่ ที่เขาโกรธที่เขาเกลียดเราอยู่นี่ มันต้องมีที่ไปที่มาดิ ท่านถึงให้ทำลายท่าน ถ้าละเอียดจริงๆนะท่านให้ทำลายอัตตา อัตตาแปลว่าตัวตน ว่ามาเถอะ ไม่ถูกเราหรอก ไม่ถูกตัวเราหรอก ไปชนธาตุชนขันธ์ เขาบอกว่าชนธาตุคนชนขันธ์ เก็บเข้าหนักเข้ายังขิงก็หมายถึงว่า นินทาก็พอแบบนั้นแหละ เจ็บกายหนัก เจ็บใจก็หนัก หนักหนาสาหัสเลย แต่เราจะผ่อนหนักผ่อนเบาได้ไง เราก็มีธรรมะไงทีนี้เรามีธรรมะ รู้เขารู้เรารู้สูงรู้ต่ำ โดนด่าแต่เราไหม เจ็บแต่เราไหม ปวดแต่เราไหม มันไม่ปวดเฉพาะเรานะ คนอื่นก็หนักกว่าเราก็มี แล้วก็เฉลี่ยไปอย่างนี้ แต่อย่าไป เอาลักษณะความชั่วมาเป็นเกณฑ์มาเป็นแม่แบบนะ ถ้าเราไปเอา ความเจ็บปวดรวดร้าวของคน จะหนักหนา